ให้พี่ป๊อปเป็นชัตเตอร์ที่ไปยืนอยู่ตรงเสา
อะไร สัมผัสได้ถึงพลังงานตอนนี้เขามองเราอยู่ จริงๆครับตามผมมา อ้าว ยืนอยู่ตรงนี้มารับเราเหรอ เขาบอกว่าให้เราตามมาครับ โอ้ย อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเขาบอกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งเดินไปตรงที่มืดนั้น เห็นไหมครับซากที่เขากินทิ้งไว้ ซากแมลงดา ซากแมงดา เขาเลยบอกว่าอย่าเพิ่งเดินเข้าไปเพราะมันอันตรายมาก เขาจะวิ่งมาหาเรา แต่เขาบอกว่ามาได้มาได้พ่อให้เข้าบ้าน ท่านผู้ชม ตอนนี้มีพลังงานบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่หน้ามันเย็นมาก สัมผัสได้ ถึงพลังงานอย่างหนึ่ง มันเย็นมากจริงๆ ตอนนี้มีสิงโต ญาณทิพย์อยู่คนเดียว เข้ามาคนเดียวจริงๆด้านหลังไม่มีทีมงานนะด้านหลังไม่มีทีมงาน เขาอยู่ในห้องนั้น นั่นไงเขายืนอยู่ตรงนั้นอยู่ในกล่องใบนั้น เขาอยู่ในกล่องใบนั้น ฮะอยากออกจากห้องนี้ เขาสื่อมาหาเรา เขาสื่อมาหาเราครับท่านผู้ชมว่าอยากออกจากห้องนี้แต่ไม่มีผู้ปลดปล่อยเขา ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนผมไหมเสียงเคาะกระจก เดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมตรงไปยังห้องโถงห้องนั้นที่เขาว่ามีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ โอ้กลิ่นและกลิ่นเหม็นมาก ใกล้จะถึงห้องแล้วกลิ่นแรงมาก กลิ่นแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้มาท่านผู้ชมจะตกใจมาก เดี๋ยวจะทำการเปิดห้องนี้ ห้องประตูห้องล็อกมันมีคนดึง มันเปิดไม่ออก มันเปิดไม่ออกครับท่านผู้ชม มีคนดึงงั้นเดี๋ยวเราต้องขอเขาเข้าไป ขอเข้าห้องหน่อยนะครับ มันแต่งที่มากท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ เหม็นมากในนี้มีแต่กลิ่นเน่าแล้วก็กลิ่นสาบ โอ้สัมผัสได้ถึงพลังงาน สัมผัสได้ถึงพลังงานอย่างหนึ่งตอนนี้เขาไล่เราออกแล้วไปออกไป ท่านผู้ชมตอนนี้ทางทีมงานได้แกล้งเราเขาล็อกห้องเรา ไม่จริง ไม่ ล็อกทำไม ล็อกทำไม ตอนนี้ภารกิจของเราได้เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไป ไม่มีคนมาล่าท้าผีต่อเลย ไม่มีแล้ว จบแล้วงานนี้ลาออก ไม่มี